ใช้รดได้เลยค่ะ เพลี้ยหนอนแมลง มากัดกินใบผักของเราเป็นรูพรุนเลย ไม่ว่าจะเป็นต้นพริกใบหยิกใบงอก็ใช้รดได้เหมือนกันค่ะ เราก็จะไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาบำรุงพืชผักสวนครัวนะคะ เป็นมะเขือค่ะ แมลงชอบมากเลย ยอดอ่อนๆแบบนี้นะคะ แมลงก็กัดกินใบแล้วค่ะ ทำให้เป็นรูพรุนเลย เต็มต้นเลยนะคะ เราจะมาบำรุงต้นมะเขือนะคะ ป้องกันพวกแมลงหนอนเพลี้ย ทำให้มะเขือของเราติดดอกผลดก เราก็จะไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เราก็เตรียมน้ำไว้นะคะ สิบ ลิตรค่ะ เราก็จะใช้ สอง อย่างนะคะ จะมีผงชูรสกาแฟคั่วบดละเอียดค่ะ เราก็จะใช้ผงชูรส โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ เอาใส่ลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ เร่งการติดดอกติดผลนะคะ ต่อมาเราก็จะใช้กาแฟคั่วบดละเอียดนะคะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะเท่ากันเลยค่ะ ในกาแฟนะคะก็จะมีไนโตรเจน มีรสขมแล้วก็กลิ่นฉุนแมลงก็จะไม่ค่อยชอบ ทำให้ดินร่วนซุย รากพืชหาอาหารได้ดี ลำต้นแข็งแรง ใบเขียวใบงาม เราเอาใส่ลงไปเลย คนๆให้กาแฟของเราเนี่ยค่ะละลายให้ดี ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิด ไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับพืชผักสวนครัว เราก็จะไปรดกันเลย เราจะฉีดพ่นก็ได้นะคะ หรือจะเทราดรดลงดินก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกเนาะ แมลงมากัดกินใบผักของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆ ก็ใช้รดได้บำรุงเอาไว้เลยนะคะ มะเขือของเราจะได้ติดดอกติดผลงามนะคะ เราจะใช้รดอาทิตย์ละสองครั้งค่ะ แมลงชอบมากเลยนะคะ มะนาว หนอนชอนใบ พริกนะคะ ใบหยิกใบงอ ใช้รดได้เลยค่ะ กำลังติดดอกติดผลเลยนะคะ ที่ยายปานใช้รดไปเนี่ยค่ะ ออกดอกดีมากเลย หยิกใบงอนะคะ ใช้รดได้เลยค่ะ บำรุงเอาไว้เลยนะคะ ทำให้ดินของเราร่วนซุยด้วยค่ะ กำลังออกดอกเลยพริก บำรุงง่ายๆนะคะ ลองทำดูค่ะ ก็จะมีกาแฟผงชูรสแค่นั้นเอง ของที่เราหาได้ง่ายๆจากในครัวด้วยนะคะ ทำให้พริกของเราเนี่ยค่ะ ผลดกเต็มต้นเลยนะคะ ลองทำดูค่ะ มะเขือก็เหมือนกันนะคะ แมลงก็เริ่มหายไปแล้วค่ะ ที่ปานใช้เนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ